ครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านแบบนี้ว่าคุณก็ได้ยินมาเรื่องของนโยบาย Saudization ของซาอุดิอาระเบียที่เขาเน้นไปที่การจ้างงานคนในประเทศ
ครับ ครับ
มีมีมีคนไทยส่วนหนึ่งก็ก็ตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะซาอุดิอาระเบียมีนโยบายนี้อยู่แล้วเขาจะมาจ้างงานคนไทยทำไมตั้งตั้งเยอะแยะมากมายจริงๆเรื่องนี้ของแรงงานของซาอุดิอาระเบียเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือจริงๆแล้วอย่างอย่างที่บอกนะครับว่าในประเทศที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะประเทศตะวันออกกลางซึ่งในอดีตเนี่ยเขามีรายได้หลักจากการขุดน้ำมันแล้วก็ส่งออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มองเห็นแล้วว่าในอนาคตโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
วันนี้ธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีการอาศัยรายได้จากน้ำมันอย่างเดียวคงไม่พอนั้นวันนี้ทัศนคติที่บอกว่าจะเป็นซาอุดิซาอุดิอาระเบีย สองพันสามสิบ เนี่ย
ค่ะ
ก็คือทำยังไงถึงจะมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจทั้งหลายที่จะเห็นในเรื่องการก่อสร้างในเรื่องอื่นๆตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าไอ้คำว่าที่เขาบอกต้องการแปดล้านคนเป็นภาพรวมไม่ใช่ของไทยนะฮะ
ค่ะ
ที่บอกว่าต้องการแรงงานแปดล้านคนก็คือทุกภาคส่วนทุกประเทศ
ค่ะ
ซึ่งว่าในอดีตเนี่ยมันปิดไม่มีประเทศไทย
อืม
แต่วันนี้พอเปิดประเทศไทยขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปจอยในตลาดตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่แน่นอนผมเชื่อว่าทุกประเทศเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาต้องการเอาคนของเขาก่อน
อืม ค่ะ
แต่คนเขาก็มีความจำกัดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าโดยส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะฮะคนเขาโดยส่วนหนึ่งก็มีฐานะเพราะฉะนั้นงานบางอย่างเขาก็คงไม่ทำแน่นอน
อื
เช่นเดียวกันนะผมต้องยืนยันว่าสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยรัฐบาลไทยเองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านนายกเองเนี่ยย้ำมากคนไทยก็ต้องมาก่อนดังนั้นในส่วนของภารกิจของกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเราไม่ได้มองเพียงแค่การส่งแรงงานไปต่างประเทศนะครับ
ม ค่ะ
แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับการที่ทำให้คนไทยมีงานทำการพัฒนาทักษะของคนไทยให้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานอาชีพทั้งหลายเพื่อที่จะได้เราจะไม่ได้เป็นคนงานประเภท
อืม
unskilled ฮะก็คือแรงงานระดับกรรมกรอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้คนไทยเราแทบจะไม่มีแล้วนะครับวันนี้คนไทยจะต้องเป็นงานที่มีความรู้อีกระดับหนึ่งมีมาตรฐานวิชาชีพแล้วก็มีรายได้ที่พูดง่ายๆว่าสูงถ้าผมพูดจริงๆถ้าแตะไปถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยวันนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยมีมากกว่านั้นวันนี้ท่านลองไปดูแล้วกันนะครับว่างานช่างทั้งหลายเนี่ยช่างปูนช่างไม้ช่างเชื่อมเนี่ยผมว่าในตลาดเนี่ยคนไทยที่ทำงานขนาดไม่ได้ฝีมือมากนะหกร้อยแปดร้อยพันบาทนะ
อืม อืม ค่ะ ค่าแรงสูงเหมือนกันนะคะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันที่ต้องบอกเลยนะว่าคนไทยที่มีความรู้มีฝีมือมีทักษะเนี่ยค่อนข้างจะมีอาชีพและมีรายได้ที่สูง
นั่นแปลว่าเอ่อเป้าหมายของการส่งแรงงานไปที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะไม่ได้ส่งแรงงานไร้ฝีมือ
ใช่ครับ
จะส่งแรงงานที่มีทักษะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ครับกึ่งทักษะหรือว่ามีความเชี่ยวชาญเข้าขึ้นไปครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราเราไม่สามารถที่จะไปแบบกรรมกรได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยของเราคงต้องเป็นงานทักษะที่มีฝีมือซึ่งถึงบอกแล้วว่าเราถึงให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เน้นในเรื่องการฝึกทักษะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พัฒนาอาชีพต่างๆอาจจะเป็นอยู่แล้วแต่อาจจะไม่มีมาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าอบรมเพิ่มเติมทดสอบทักษะมีมาตรฐานเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาตรฐานของเราเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยพอมีใบรับรองตรงนี้ไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนรับหมด
อืม
แล้วก็ได้ค่าแรงที่สูงกว่าปกติอยู่แล้ว
เอ่อต้อง
ครับ
ต้อง ต้องขออนุญาตถาม เพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันถึงเวลาที่จะได้ไปขุดทองแล้ว
ครับ
เหมือนกับเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมาไปเป็นแรงงานที่ไม่มีฝีมือที่เราเรียกกรรมกร
ครับ ครับ
แต่ว่าท่าน เอ่อ ท่านปลัดบอกว่าเราจะไม่ส่งแรงงานไร้ฝีมือไป
ใช่ครับ
อันนี้ปิดกั้นหรือเปล่า ปิดกั้นโอกาสหรือเปล่า
เออผมว่าไม่จำเป็นต้องปิดกั้นครับเพราะจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งคนไทยเองเนี่ยในประเทศเองเนี่ยซึ่งเป็นแรงงานกรรมกรเนี่ยคนไทยก็แทบจะไม่ทำแล้วครับ
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นในการที่เราจะไปต่างประเทศโดยเฉพาะตะวันออกกลางหรืออะไรเหล่านี้อย่างที่บอกนะครับก็คงต้องเป็นแรงงานที่มีทักษะ
ม ค่ะ
นะครับแรงงาน unskill เนี่ยหรือว่ากรรมกรเนี่ยคนไทยไม่ทำแล้วครับ
แรงงานที่ไร้ทักษะอย่างที่ซาอุดิอาระเบียท่านพอมีข้อมูลไหมคะว่าค่าจ้างมากน้อยแค่ไหนยังไง
จริงๆนะเฉลี่ยประมาณหมื่นบวกลบนะครับ
อุ๊ยก็ไม่ไม่เยอะ
จริงๆมันมีคำพูดถึงว่าเงินเดือนแค่ แปดพัน เก้าพัน ก็มี
โอ้ไม่เยอะเลยนะคะ
ครับ ไม่เยอะไม่เยอะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของเขาเองเนี่ยของเขาในคนของเขานะฮะเขามีขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำของเขาวันนี้มันก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน ริยาลก็คือตกประมาณสัก สี่หมื่น คนของเขานะฮะแต่ว่าสำหรับต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีค่าแรงขั้นต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะจ้างตั้งแต่อย่างที่บอก
อืมอืม อืม
แปดพัน บาท หมื่น บาท หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง
โอ้โฮ ซึ่งก็ไม่คุ้มถ้าจะเดินทางไปไหมคะ
นะ ซึ่ง ไม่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 เหมาะสำหรับคนไทยแล้วครับ
อืม เพราะฉะนั้นจึงต้องมีทักษะ
ใช่ครับ
แล้วก็เน้นหนักไปที่ตรงนี้